สวัสดีครับเพื่อนๆ เตรียมความพร้อม step ต่อไปก็คือซอฟต์แวร์ หรือเทปคาสเซ็ตที่จะใช้ในการบันทึก โดยเราจะทำการ Manual Calibrate by Tascam ถ้าเป็นนากามิชิรุ่นใหญ่ๆถึงจะมี Auto Calibrate นะครับ ทำโดยดังนี้นะครับเนี่ยครับใส่เทปเข้าไป อันนี้สมมุติกลับมาที่ระบบปกติ ถ้าสมมุติอัดเพลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องปิด gain Input Output นะฮะ อันนี้ Input อยู่ให้ไปที่ Auto นะครับ แล้วก็ กด Record พร้อมจะบันทึกเสียง นะฮะ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับของเทปครับ เหมือนการล้างเทปเลยกด Record นะครับ ปุ่มนี้เลยครับ ผมมองไม่เห็นนะครับ โอเค อันนี้คือ 400 เฮิร์ตซ์ เนี่ยครับ ผมจูนไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ช่องซ้าย ช่องขวา มีสองข้างเนี่ยครับ ต้องปรับจูนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วนี้จะเป็น 10K เนี่ยครับ ตอนนี้จะอยู่ลงที่ 0 dB หมดเลย เนี่ยนะฮะ ดูนะฮะ ปุ๊บ ผมกดเหลือ 400 เฮิร์ตซ์ก็นิ่ง อาจจะมีสวิงเล็กน้อย แต่ช่วงที่นิ่งๆ ให้เห็นอยู่ที่ adjust อยู่ที่ 0 dB อันนี้คือเวลาบันทึกเสียงอะครับ dynamic มันจะเต็มที่เลยฮะ ของเนื้อเทปนะครับ Frequency Response เนี่ยเรามาครบอยู่แล้ว พวก bandwidth พวก dynamic นี่ก็เต็มๆนะฮะ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ ดีกว่าอัดแบบตามมีตามเกิดแน่นอนครับ การ calibrate เนี่ยผมว่ามีผลดีเห็นชัดเลย นะครับ แล้วก็สำหรับเทปมือ2มีข้อสังเกตนะครับ อย่างม้วน DAT ม้วนเนี่ยครับ calibrate ไม่ผ่านนะฮะ 10K เนี่ยปรับไม่ได้เลย ข้างขวาครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับExia นะครับ ตัว 70 นาที ตัวนี้ก็ข้างขวาไม่ผ่าน แต่ตัวนี้ Exia 54 นาทีเนี่ยฮะ ข้างขวา calibrate 10K ผ่านนะฮะ ผ่านหมดเลย แสดงว่าเทปมือ2เนี่ยครับ เนื้อเทปก็มีส่วนสำคัญนะครับ แต่ถ้าเทปใหม่ผมว่า calibrate น่าจะผ่านหมด นะครับ ดังนั้นก็อย่าคาดหวังเรื่องเทปมือ2มากนะครับ ที่เราอัดกันอยู่ครับ บางทีที่เสียงไม่ดีก็เพราะ ถ้าเอามา calibrate มาอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะฮะ มองสภาพอาจจะดี แต่ถ้า calibrate ไม่ผ่านนี่คือบันทึกเนี่ย dynamic มันมาไม่เต็มอยู่แล้วเนี่ยครับ0 dB มาหมดนะครับ โอเคครับ step ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกแล้วนะครับ วิธีนี้ก็ stop โอเค ขอบคุณครับ